อ้าวจัดให้แล้วครับตามสัญญาครับกับชุดโปรวันเด็กครับเอาใจวัยรุ่นฟันน้ำนมนะครับเด็กๆน้องๆหนูๆ request กันเข้ามาเยอะบอกพี่วันเด็กแล้วจัดชุดโปรวันเด็กให้หน่อยนี่แหละจัดให้เลยชุดอเนกประสงค์นะครับตกสวายก็ได้ตกปลาช่อนก็ดีนะครับตกปลาดุกก็มันนะครับเรียกได้ว่าเป็นคันอเนกประสงค์ครับตัวนี้เป็นเจ้าคัน Pioneer Eco นะครับจับคู่กับรอก Pioneer Eco เหมือนกันนะครับผมจัดให้2ความยาวนะครับเผื่อว่าใครที่เป็นสายตีเหยื่อปลอมนะครับหรือว่าใครที่เป็นสายตกหน้าดินนะครับจัดได้เลยจัดได้เลยนะครับรอกนะครับผมขายแยกอยู่ตัวละ490 บาทนะครับคันก็อยู่ประมาณ450นะครับครบชุดเนี่ยรวมส่งผมคิดคร่าวๆแล้วมันจะอยู่ประมาณ 1,150 บาทเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดโปรนะครับจัดโปรวันเด็กนะครับจัดโปรวันเด็กนะครับ จำนวนจำกัดแค่40ชุดเท่านั้นนะครับ40ชุดเท่านั้นเรามาเริ่มจากคันก่อนนะครับคันตัวนี้นะครับจะเป็นคันเนื้อ e-card นะครับ คันเนื้อ e-card เนี่ยที่ผมเลือกมานะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์ต่อการใช้งานนะครับ ไม่ยวบแล้วก็ไม่ย้วยนะครับสามารถตีตะกร้อได้ตีเหยื่อปลอมได้นะครับและข้อสำคัญตัวนี้แถมสาย PE ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสาย PE เบอร์ 2 ก็พร้อมใช้งานนะครับรอก3ลูกปืนสแตนเลสนะครับกิ๊กเสียงลั่นๆนะครับนี่ให้ฟังเสียงก่อน กิ๊กเสียงลั่นๆแบบนี้เลยรอกมี2สีนะครับลูกค้าสามารถเลือกรอกได้นะครับว่าจะเอาสีทองหรือสีส้มนะครับคันส่วนคันเนี่ยผมขอสุ่มสีให้แล้วกันนะครับนะเพราะว่าคันมันเหลือน้อยแล้วนะครับแต่ว่าสีรอกเนี่ยผมให้เลือกแล้วกันนะครับปลายเด้งๆแบบนี้ ครบชุดพร้อมส่งนะครับราคาเต็มอยู่ 1,150 บาทเอางี้ครับ จัดให้เลยนะครับเป็นโปรวันเด็กนะครับโปรวันเด็ก40ชุดเท่านั้นนะครับย้ำนะครับ40ชุดเท่านั้นนะครับ799 บาทครับ799 บาทครับคุณจะได้คันเบ็ด1คันรอกแถมสาย PE ให้เรียบร้อยสปูล นี่เสียงลั่นๆกริ๊งกริ๊งหวานเจี๊ยบแบบนี้เลยครับ799 บาทเท่านั้นครับส่วนชุด7ฟุตนี่เผื่อว่าใครที่ ชอบตกปลาสวายชอบตกหน้าดินไม่ได้ชอบตีเหยื่อปลอมเท่าไหร่นะครับจัดชุดนี้ได้เลยครับรอกเบอร์ 4,000 คัน7ฟุต2ท่อนเด้งๆเหนียวเหนียวบอกได้เลยว่าตัวนี้โคตรเหนียวนะครับ ด้ามไม้ก๊อกสวยๆแบบนี้ครับ ก็รวมแล้วมันจะอยู่ประมาณ 1,300 นะครับแต่จัดโปรให้ครับเอาไปเลย899 บาทครับ899 บาทรวมส่งนะครับใครสนใจก็ทัก inbox แอดมินได้เลยนะครับบอกว่าเอาชุดโปรวันเด็กนะครับเอาชุด6ฟุต นะครับหรือว่าชุด7ฟุตนะครับเลือกได้เลยนะครับอย่าลืมเลือกสีรอกด้วยแต่ว่าสีคันผมขอสุ่มให้นะครับสีคันผมขอสุ่มให้ละกันเพราะว่าสีมันมีน้อยนะครับ เลือกแค่สีรอกพอกับความยาวนะครับ ชุด 6 ฟุต 799 นะครับ เป็นชุดเหยื่อปลอม ตกปลานิลตกปลาดุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับคนที่ต้องการคันกระทัดรัดนะครับ ใส่ท้ายรถเดินทางสบายนะครับ แถมฟรีสาย PE ให้เรียบร้อยครับ เสียงหวานเจี๊ยบ เสียงหวานเจี๊ยบครับ 799 บาทเท่านั้นรวมส่งถึงหน้าบ้านโปรวันเด็กนะครับ ชุด 7 ฟุต คู่รอกเบอร์ 4,000 นะครับ อันนี้จะเป็นชุดหน้าดินแล้วนะครับ ชุดหน้าดินแบบอเนกประสงค์ ตกสวาย ตกยี่สก ตกปลาดุกนะครับสำหรับคนที่ต้องการคันแบบหน้าดินอเนกประสงค์ หรือว่าจะเอาไปตีชะโดเหยื่อสดก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เหมือนกันนะครับ 899 บาทนะครับ ก็จัดให้แค่ มันมีอยู่คันมันมีอยู่ประมาณ 30 กว่าคันถึง 40 คันโดยประมาณนะครับ หมดแล้วคือหมดเลยนะครับ 799 กับ 899 ใครสนใจก็ทัก inbox รัวๆนะครับผม